ที่กล่าวนำต้นๆ คำเดียว
วิบัติสี่ อะไร
เอ้าใครมี ใจไหวพริบปฏิภาณจับประเด็นได้ขมวดได้ ทำเรื่องยาวให้เป็นเรื่องสั้น สั้นๆก็คือ
ทิฏฐิ
รู้แล้ว วิบัติจะเทศเรื่องนี้แล้ว มันมีคำจำกัดใน4ข้อเนี่ยให้เราบล็อกมันอยู่ อย่าเปิด โอกาส ให้วิบัติได้เกิดแก่เรา จงปิดกั้น อย่าให้มันให้ผลร้ายแก่เรา แต่ ต้อง สร้าง ธรรม ให้ปรากฏผลดีออกมาบ่อยๆแล้วมันจะชอบใจฝ่าย ดีแล้วก็กลัวฝ่าย วิบัติ ก็เข้ามาหาหิริโอตตัปปะ ก็เลยเลี่ยรอดจากวิบัติได้ แต่ถ้าเราไปเปิดช่อง ให้มันให้โอกาส มันก็มาเรื่อย เอาไปดีชอบดีชอบ